สวัสดีค่ะวันนี้มาพอกับช่องรุ้งซ่าพาแซ่บอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้มาเข้าสวนบักม่วงค่ะทุกคน มาเจอบักม่วงบักม่วงดกหลายมื้อนี้มาสำรวจมาเจออันนี้บักม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ทุกคนค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นมื้อนี้สิกินบักม่วงสมๆพี่น้องเปรี้ยวปากอยากแห้งไปเข้าไปเบิ่งว่ามีบักม่วงหยังมะม่วงแก้วขมิ้นก็สิเป็นหน่วยป่องๆหน่วยลักษณะแบบนี้ค่ะนี่ แก้วขมิ้นเนาะอันนี้ก็สิกินสมแซ่บคือกันแต่ว่ามันบ่ค่อยได้แก่ทุกคนค่ะ เดี๋ยวขอกระโดดลงไป มะม่วงแรดค่ะทุกคนค่ะ แรดเขาก็จะมีนอเหมือนแรดนี่แหละ บ่ค่อยได้แก่ปานใด ให้ลุงจะเอาไปกิน มะม่วงแรด อันนี้เป็นบักม่วงฟ้าลั่นนะคะ ทุกคนค่ะ ฟ้าลั่นเบิ้ง ความลั่นของนางความกรอบ อันนี้คือ ฝนตกใส่นะจ๊ะอันนี้ฝนตกใส่มันก็แบบว่ามันแตกแบบนี้เลยอะ
เดี๋ยวสิมาพิสูจน์ความกรอบความลั่น ทุกคนค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่ามันจะกรอบแค่ไหน เอาเปลือกออกก่อน มาชิมความกรอบ กรอบ เฮียของต่อมาพิสูจน์ความกรอบกันทุกคนค่ะ ลั่นคักลั่นแน่ กรอบกรอบ ปลอดสารพิษนะทุกคนค่ะ อันนี้น้องสาวแล้วปลูกแบบบ่ใส่สารนี่อย่างเลย no chemical เพราะว่า น้องกินเอง ปลูกกินเองในครอบครัว เขามากินข้าต้นเลยพี่น้องค่ะทุกคนค่ะ กินแบบม่วงข้าต้น ฟ้าลั่น กรอบ โอ้ยอากาศดีดีพี่น้อง อากาศดีแห้งเฮียหน่อยซาสะพี่น้องเอ้ย ย่อม ย่อมบรรยากาศ อันนี้น้ำดอกไม้สีทองเนี่ยค่ะ อันนี้บ่คันได้แก่แล้วก็บ่คันได้ห่อคันห่อมันสิสุกเป็นสีทอง น้ำดอกไม้สีทอง เอาไปหนึ่งลูก <laughs> เอาไปกินค่ะ เอาไปซิมรสชาติใช้กันว่ามันสิแซ่บบ่ รับรองเปรี้ยวเยี่ยวราด อันนี้อกล่อง อกล่องอะไรนะ
กุลทอง
อกล่องพี่กุลทอง อันนี้อกล่องพันพี่กุลทอง แต่ว่าความเปรี้ยวอ่ะ คือเปรี้ยวแบบ เยี่ยวราดฉีเยี่ยวใส่สินค่ะพี่น้องคันเอาอันนี้ไปกิน เป็นมะม่วงอ่ะ พี่กุลทอง อกล่อง บ่เอาสมแห้งปะ ไปกิน สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ช่องรุ้งซ่าพาแซบ มื้อนี้มาแซบน้องกันทุกคนค่ะแซบด้วยมะม่วงนะคะ ทุกคนค่ะ อุ้ย บักม่วงค่ะมะม่วง อันนี้สายพันธุ์อะไรไม่รู้คนปลูกก็จำไม่ได้นะคะ ว่าสายพันธุ์อะไร ที่นี่ก็มีแต่ว่าอันนี้ลุงรู้อันนี้คือมะม่วงแรดนะคะ ทุกคนค่ะ เลกาอันนี้ก็จะเป็นแก้วขมิ้นนะคะ แก้วขมิ้นบ่ทันได้แก่ปานใดนะคะ ก็คือแบบว่ายังอ่อนๆอยู่ แต่ว่าก็ยังแสบคือกันจ้ะ มันจะออกเปรี้ยวมากนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำดอกไม้นะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เป็นพันธุ์น้ำดอกไม้เนาะ น้ำดอกไม้นี่ขอบอกว่าน้ำดอกไม้อ่ะต้องเปรี้ยวมากอ่ะ เปรี้ยวเหี่ยวเฮียใส่สินค่ะพี่น้อง มาปอกเลยค่ะทุกคน อุ้ย หุยกรอบมากอ่ะ บ่มีคนนั่น เอา บ่มีคนจับกล้องให้ค่ะทุกคนค่ะ ชื้อ ต้องทำเอง เดี๋ยวสิมาซิมรสชาติของบักม่วงหลายๆพันเนาะ ที่จริงอ่ะมีหลายพันกว่านี้ค่ะ แต่ว่าอากาศดีดีมื้อนี้ร้อนไอ้ ลมเย็นจนตับสิแตก ลมเย็นจนใสสิปินทุกคนค่ะ อันนี้เรามาเตรียมไว้ก่อนนะ อันนี้เตรียม น้ำดอกไม้เอาไว้ก่อนนะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ มาซิมกันเลย ชิ้นใหญ่ๆ นี่ค่ะ
ว้าว
อ๋อ สม <laughs> ป๊าด ทุกคนค่ะ ขออนุญาตถอดหมวกทุกคนค่ะ เผ็ด <laughs> ทำเองเผ็ดเองเนาะ น้ำจิ้มแบบสุดยอด ความนัวของปลาร้า ความนัวของปลาร้าได้ใจมากพี่น้อง ปลาร้าคูนง คุยข้าวยังไง อันนี้มะม่วงเขียวใหญ่ที่ยังไม่สุก เปรี้ยวนะคะทุกคนค่ะ เปรี้ยวแห้ง แมงวัน ขอแหมบใส่ค่ะพี่น้อง กล้องลุงมันบ่ไก่ มันซุ่มบ่ไก่ มันไม่ชัด Very sour. Fresh mango is so sour. I eat with spicy sauce together. Combination is so delicious and spicy. ต่อไปก็มาต่อกันที อันนี้เลยค่ะ น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สีทองการันตีความเปรี้ยวนะทุกคนค่ะ อร่อย น้ำดอกไม้สีทองเปรี้ยวมาก แต่หอมมาค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงแรดนะคะ อันนี้บักม่วงแรดลุงสิมากินบักม่วงแรดให้เบิ่งทุกคนค่ะ มันบ่ไก่ มันบ่เห็นลุงเอามาไกลๆนะ บักม่วงแรดกินกับแจ่วอ่ะแซ่บแห้งพี่น้อง ความรู้สึกหนูว่าบักม่วงแรดอ่ะแซ่บ เดี๋ยวมาลองแก้วขมิ้น อันนี้แก้วขมิ้นนะคะ หัวหอมคำโอโอเลยพี่น้อง แซ่บๆ แก้วขมิ้นแซ่บ เดี๋ยวขอตักแบบ หัวหอมเน้นๆนะคะทุกคนค่ะ อุ้ย คำนี้แบบหัวหอมเน้นๆเลยนะคะ แก้วขมิ้นนะแซ่บทุกคนค่ะ แซ่บทุกอัน รสชาติดี แต่ว่ามะม่วงเขียวใหญ่ออกเปรี้ยว เปรี้ยวแบบ เปรี้ยวบ่ได้เหมาะกินกับแจ่วลุงว่า แล้วก็น้ำดอกไม้เปรี้ยว เปรี้ยวหอม สำหรับคนมักเปรี้ยวๆก็สิแซ่บ แต่ว่าแก้วขมิ้นน่ะออกเปรี้ยวนิดหน่อย หวานๆ นุ่มนวลลุงว่า แก้วขมิ้นแซ่บ แก้วขมิ้นเหมาะในการกินส้มแฮง สำหรับคนบ่มักส้มมากอะนะ เด็ดมาก ขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะคะ มันจัดจ้านมาก น้ำพริกลุงจัดจ้านมาก เอาละค่ะ คลิปนี้ลุงก็ขอจบแค่นี้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องรุ้งซ่าพาแซ่บหน่อยนะคะ วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ